เหลืออีก2 นาที อย่าให้มีกระดูกเคลื่อนอีกนะ
โดนรับโทษได้เลยเพื่อนเราแพ้แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วที่ตัวไหนก็ได้นะคะทุกคนเชิญนั่งประจำที่ตัวไหนก็ได้นะคะนี่
แล้วเดี๋ยวตามทันแล้วไม่มีคนช่วยเราแล้ว
เหลืออีก2 นาที อย่าให้มีกระดูกเคลื่อนอีกนะ